แต่นั้นมันก็ไปไม่ได้แม่
โอ้ในนั้นเข้าไม่ได้ก็แมวน้ำอยู่ปังบิวแมวน้ำไหมค่ะ
เดี๋ยวม้าน้ำมันออกมาทางนี้ ตั้มมันจะทางไหนแม่
ในนอนห้องไหนครับ ลักษณะสีขนตัวผู้ตัวเมียจะเหมือนกัน มองด้วยตาเปล่านะครับพวกเราจะไม่ทราบถึงเพศของพวกเขาเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะตามหลักวิทยาศาสตร์นั่นก็คือการสอน รอบสุดท้ายแล้วนะครับ กิฟฟุต โอเคพร้อมเลยครับต่ำๆเลยครับ ประจำแท่นประจำที่สวัสดี good afternoon welcome to Seal Show ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ลานโชว์ครับ แนะนำชื่อ ซ้ายมือป๊อกกี้พร้อมกับคุณธนา ขวามือปีโป้พร้อมกับคุณบ่าวถนัด ข้างบนโต้สกมพร้อมกับไมโครโฟน รู้จักชื่อภาษาการแซนอัพปรีด Super Power เอาตูนลงแล้วก็ตบมือพร้อมๆกันหน่อย ความสามารถแรกเป็นหน้าที่ของพี่ปีโป้ครับ ความสามารถตามร่างตาตา ตาโตโต เดี๋ยวดูปีโป้ รับห่วงเริ่มต้นที่หนึ่งห่วงสตือ ดูว่า ตีเงอ number four สุดท้าย finish สัจจะ Good boy รับรางวัลหนึ่งจุ๊บไม่จูบอ่ะไม่ยวบยวบเลยอ่ะ ดูปีโป้5ห่วงเรามาดูป๊อกกี้1ห่วงกับความแม่นยำในการกระโดดลอดห่วงครับ Swimming เลโก้ กลับมา ตบมือ หนึ่งห่วงผ่านไปรอบต่อไป9เลย เมื่อกี้แค่ห่วงเดียวรอบนี้9ครับ โอเค จำ กลับมา ตบมือ เราดูห้าห่วงเราดูเก้าห่วงวกกลับมาที่โยกกับการเดินด้วยคลีพุทหน้า มากแม่แขนสั้น ร่างกายแข็งแรงครับพี่บีโบ้ Walk Lady ดูพี่โบ้เดินให้ทีกูหน้าป๊อกกี้ขาหนูเดินได้ไหมคะ ได้แต่ทำอย่างอื่นได้ไหม มั่นใจ confirm เก่งกว่า 100% ชัวร์ปั๊บโอเคนะอ่ะมา ป๊อกกี้บอกว่าเดินก็เดินได้แต่หนูจะมาเลี้ยงบอลข้ามรั้วค่ะ ยากกว่า หลายเท่า จะเลี้ยงบอลข้ามรั้วสี่รั้ว ดูกันครับป๊อกกี้จะเลี้ยงบอลผ่านรั้วสี่ได้ไหม Are you ready? 1 2 3 4 4 3 2 เชียร์ เลี้ยงบอลผ่านรั้วสี่ไปกลับได้อย่างสบาย โอ้กลับมาที่พี่ปีโป้กันต่อครับกับการเลี้ยงเป็ดโตโตมีหัวมีหางมีปีกนะครับ สังเกตดีๆครับเวลาการเลี้ยงอุปกรณ์แต่ละอย่างให้สังเกตที่หล่นในน้ำหล่นไม่ต้องขึ้นมา ใช้ในการประคับประคองสิ่งของไม่ตกไม่หล่นครับ ส่งไปคืน อีกหนึ่งความสามารถของสาวป๊อกกี้ที่ยากกว่านี้กับการแตะบอลสีแดงครับเงยหน้าขึ้นเหนือศีรษะไอ้ลูกบอลสีแดงไม่จ้า เดี๋ยวป๊อกกี้จ๋าจะกระโดดแตะให้ดู แต่ความสูงจากหูหมดลดต่ำลงมาหน่อย เมื่อพร้อมแล้วป๊อกกี้วันเดือนปี เดี๋ยว ป๊อกกี้บอกขอวัดระยะก่อน โอเค satu dua tiga เฮ้ยไง ไม่ถึงไม่ถึง อะไรเนี่ยกระดุกกระเดี่ยมเอาใหม่วันมอ1 2 3เฮ้ยไม่ถึงอีกทีเห็นไหมอีกครั้งอีกครั้งวันมอเกมผีขอเถื่อนึกว่าสั้น1 2 3เอา1 2 3เป็นอะไร เอาไหม บอกกี้บอกไม่มั่นใจอ่ะอาทิ1 2 3เลย นี่ ดูใน power power little bit แมทเลยเลยยักล้อเลย ยกล้อเลยหมดแรง ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ พอแล้ว นอนยกล้อตีลังกาเลย การกระโดดเมื่อสักครู่ครับไม่ได้ทรมานนะครับแต่ตามธรรมชาติที่จริงแล้วแมวน้ำใช้วิธีเมื่อสักครู่ครับในการกระโดดหลบหลีกจากการโจมตีของปลาวาฬเพชฌฆาตและปลาฉลามครับ ความสามารถเฉพาะตัวผ่านไปรายการต่อไปเราดูการแข่งกีฬาครับ ก่อนแข่งกีฬาวอร์มก่อนยืดเส้นยืดสายครับ กติกาครับแมวน้ำตัวไหนว่องไวกว่ากันเก็บบอลส่งคืนผู้ฝึกตัวแรกชนะทันที ช่วยกันเชียร์นะครับ1 2 3เรามาจะช่วยบ็อกกี้ปีโป้บ็อกกี้ปีโป้บ็อกกี้ปีโป้ The winner บ็อกกี้ปีโป้ ช้ามากโอ้ ให้โป้แก้ตัวอีกครั้งวันเดือนปี The Champion บ็อกกี้ปีโป้ to win ครับ อีกเกมดีกว่าครับเผื่อโป้จะไม่ชอบเกมแรกกับการแข่งขันบาสเกตบอลครับ แมวน้ำตัวไหนชู้ตบอลแม่นลงแป้น2ลูกก่อนชนะทันที1 2 3ลูกแรกปีโป้บ็อกกี้ยังไม่ลง และก็ปีโป้ บ็อกกี้โอเค เกมนี้ปีโป้เกมแรกบ็อกกี้เป็นอันว่าสับมันเกอร์เดอะดรอ กินกันไม่ลงครับ เพราะว่าคู่นี้เขาเป็นแฟนกันนั่นเองครับรายการต่อไปเดี๋ยวเราดูต่อกับการ ออกกำลังกายของแมวน้ำทั้งสองครับหยิบอุปกรณ์ออกมากับกิจกรรมเข้าจังหวะนั่นเองครับ เตรียมตัว dancing Music เอโค dancing โยกย้ายโก้ ยาวไป โอเค โอเคครับขอเสียงปรบมือกับแมวน้ำทั้งสองครับ นี่คือความสามารถครับของเหล่าบรรดาสัตว์ป่าที่อยู่บนผืนแผ่นเดียวกับโลกมนุษย์เรา และนี่คือความสามารถที่มนุษย์สามารถสอนให้เขาแสดงพฤติกรรมได้นะครับ รายการต่อไปเรามาเจอกับวัสดุถูกตั้งครับ น้องมานี โอเคครับ และสำหรับนี้ครับก่อนจะจากลากันไป มีหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวที่เขาเป็นแฟนกัน อยากจะบอกความในใจ boyfriend and girlfriend อยากจะบอกว่ารักนะ I love you ใส่ยอกาเซ่แดงมาหวานเจี๊ยบ มอบประโยชน์ให้กับท่านจงมีความสุขนะครับ แบบนี้ เวลาหมดเวลาครับการแสดงอาจจะดูน้อยเกินไป เพราะว่าจากการสั่งเกินของแม่น้ำหนึ่งตัวนะครับที่ทำให้การแสดงของเราไม่เต็มรูปแบบเพราะเรากราบขออภัย ชอบไหม